สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า Time to Hunt นั่นเองนะครับสำหรับเกมตัวนี้เป็นเกมมือถือแนว Monster Hunter นั่นเองนะครับมาในรูปแบบกราฟิกแบบแอนิเมชันนั่นเองนะครับท่านผู้ชมครับคือเกมนี้เราจะได้รับในส่วนของตัว quest จากกระดานนะครับแล้วก็มาทำภารกิจนะครับเหมือนเราเป็นทหารรับจ้างเนาะมาตามหาพวกทรัพยากรต่างๆ ตาม quest ที่เขากำหนดในช่วงแรกนะอย่างเช่น quest ในส่วนของการล่าสัตว์แบบนี้นะครับที่เราล่าอยู่เนาะหรือ quest เก็บพวก อาหารผลไม้รากไม้อะไรพวกนี้นะครับนะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นบรรยากาศ gameplay จริงๆนะครับเดี๋ยวจะพาไปแนะนำวิธีการสมัครเกมเบื้องต้นก่อนนะครับสำหรับใครที่สนใจเกมนี้นั่นเองท่านผู้ชมครับทีนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีการสมัครตัวแอปกันนะครับจะใช้สมัคร ID ของแอปตัวนี้เนาะในส่วนของตัวแอป ของทางจีนเขานั่นเองนะครับนะเป็นแอปในส่วนของตัวที่เป็นดูอนิเมะที่เปิดในไทยครับจะเป็นตัวสีฟ้าของจีนจะเป็นตัวสีชมพูนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับให้เราเลือกในส่วนของตรงนี้นะครับก็คือจะเป็นในส่วนของประเทศนะ แล้วก็แนะนำให้เปิดในเวอร์ชันมือถือนะครับอย่าลืมนะเพราะว่าเวอร์ชันมือถือกับเวอร์ชันคอมอ่ะ มันจะสมัครไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็ให้หาตรงนี้นะครับจะเป็นบวก66นะครับผมจะแนะนำเป็น guideline เฉยๆนะครับเพราะว่าผมสมัครไปแล้วนั่นเองนะครับต่อมาก็จะเป็นในการใส่ในส่วนของตัวเบอร์โทรศัพท์ของแต่ละท่านนะครับอย่างเช่นเบอร์โทรศัพท์ของแต่ละท่านสมมุตินะนี่จะเป็นเบอร์สมมุตินะครับ เนี่ยสมมุติเป็นเบอร์ประมาณนี้ใช่ไหมครับให้ตัดศูนย์ออก นะครับให้ลบศูนย์ออกแค่นี้แหละแล้วก็กดด้านขวาตรงนี้นะครับด้านขวาตรงนี้คืออะไรจะเป็นการส่งตัว SMS นะครับแต่ว่าจะมีในส่วนของตัวรหัสยืนยันก่อนนะครับรหัสยืนยันตรงนี้ทำยังไงนะครับก็คือดูตัวอักษร ด้านขวาบนตรงนี้นะครับให้เรากดตัวอักษรตามรูปเลยนะครับให้เรียงตามรูปเลยนะครับว่าตัวอักษรตัวแรกคือตัวอะไรนะครับอย่างเช่นอันนี้1อันนี้2อันนี้3อันนี้4นะครับถ้าถูก หมดเรียบร้อยนะครับจะขึ้นสีเขียวแบบนี้นะครับแล้วก็ระบบจะทำการส่ง SMS นะครับ เนี่ยครับระบบจะทำการส่งตัว SMS นะครับจะมีตัวเลขนะครับ ให้เราเอาตัวเลขที่ได้มาใส่ตรงนี้นะครับนะ มาใส่ตรงนี้แล้วก็ในส่วนของตรงนี้จะเป็นการตั้งรหัสผ่านนะครับตามที่ทุกท่านต้องการนะจำให้ได้ด้วยนะครับในส่วนของตัวรหัสผ่านเนาะแล้วก็กดปุ่มสีชมพูนะครับเป็นการเสร็จสิ้นการสมัครเพียงเท่านี้นะครับในส่วนของตัว เขาเรียกอะไรการสมัคร ID เบื้องต้นนะครับต่อมานะครับผมจะมีในส่วนของตัวเว็บไซต์เอาไว้เจนในส่วนของตัวเลขของคนจีนเขานั่นเองนะครับนะ ก็จะเป็นการใส่วันเดือนปีเกิดหรืออะไรแบบนี้นะครับนะ อันนี้ก็สมมุติเฉยๆนะครับ1980นะครับปีเกิดเนาะแล้วก็เดือนนะครับ05แล้วก็10นะครับแล้วก็เลือกเพศนะครับคือเราต้องใช้ในส่วนของตัวเลขบัตรพวกนี้กับชื่อนะครับตรงนี้เนาะเอาชื่อตรงนี้ก็ได้หรือว่าไปเข้า Google แปลภาษาแล้วก็ใช้ตรงนั้นก็ได้นะครับเดี๋ยวทีนี้เราเข้าไปตัวเกมก่อนเนาะเมื่อเข้ามาที่ตัวเกมไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับท่านผู้ชมครับทีนี้ให้เราเลือกในส่วนของตัวแอปสีชมพูตัวนี้นะครับของไทยมันจะเป็นสีฟ้าใช่ไหมอันนี้จะเป็นของ ประเทศจีนเขานะครับติ๊กถูกแล้วก็เลือกแอปตรงนี้นะครับทีนี้ให้เราใส่ในส่วนของเบอร์โทรศัพท์ที่เราสมัคร ID เมื่อกี้ที่ผมสอนไปนะครับแล้วก็ตัวรหัสผ่านที่ ผมแนะนำไปนั่นเองท่านผู้ชมครับ หลังจากเข้าระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ใช้ในส่วนของตัว เบอร์โทรศัพท์ที่แนะนำในการสมัครต้นคลิปนะครับ แล้วก็ในส่วนของรหัสผ่านนะจะเจอหน้านี้นะครับ หน้านี้ช่องแรกกรอกในส่วนของชื่อจีน ช่องที่ 2กรอกในส่วนของเลขบัตรจีนนะครับ ก็เข้าตามเว็บไซต์ที่ทิ้งไว้ให้เลยได้นะครับ ผมตัวนี้เนาะ ชื่อจีนจริงๆใช้ของ Google ก็ได้นะครับ แปลไทยเป็นจีนนะครับ เดี๋ยวผมใช้ชื่อตัวนี้แล้วกันนะครับ จริงๆมันเป็นแค่ชื่อ name ธรรมดาเนาะ แล้วก็เอาเลขบัตรมาใส่นะครับ นี่ เอามาใส่ในนี้เลยนะครับ ฟึบแล้วกดปุ่มสีฟ้านะครับ ถ้าผ่านเรียบร้อยนะครับ เราก็สามารถเข้ามาเล่นแบบนี้ได้เลยนะครับ แต่ต้องบอกก่อนนะครับ เล่นไปนานๆอาจจะโดนบล็อกได้ นะครับนะนี่ก็สามารถเข้าเล่นได้จริงๆ เห็นไหมครับ มันกำลัง loading เนาะไปที่หน้าการสร้างตัวละคร ทีนี้เรามาดูในส่วนของการสร้างตัวละครนะครับ มันจะมีทั้งหมด 6 อาชีพด้วยกันนะครับนะ ก็ดูอาชีพคร่าวๆแล้วกันนะครับ อ่านไม่ออกนะ ก็จะมีทั้งเพศชายแล้วก็เพศหญิงเลยนะครับ สามารถดูอาวุธด้านหลังได้นะครับ หรือด้านขวาตรงนี้ก็จะบอกนะครับ อย่างเช่นอันนี้ดาบยาว นะครับ อันนี้ดาบใหญ่เนาะ อันนี้ในส่วนของตัวหอกนั่นเองนะครับนะ น่าจะสามารถปาหอกไปได้หรือเปล่า อันนี้ดาบคู่นะครับ อันนี้เป็นบูมเมอแรงนะครับ ส่วนอันนี้มันเป็น <laughs> มันคืออะไรวะ มันคือกองเหรอ หรือมันคืออะไร อันนี้ไม่แน่ใจนะครับนะ แต่เป็นอาชีพที่แปลกดีครับ <laughs> ผมเล่นดาบยาวแล้วกันนะครับ โอเค แล้วก็ด้านขวาล่างเลยนะครับ ก็จะมีการปรับแต่งตามสไตล์เกมพวกนี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีการปรับแต่งหรือ random นะครับ ด้านซ้ายล่างได้เลยนะครับ ผมขี้เกียจเซตละ อ่ะ random ให้ดู ตามนี้เลยนะครับ หล่อเท่ละ แล้วก็ด้านขวาล่างอีกที แล้วก็ขวาล่างเลยนะครับ กดปุ่มสีเขียวนะครับ ทีนี้ก็เริ่มเล่นกันได้เลย โอเคครับผม นี่เราอยู่ในบรรยากาศของตัวเกมแล้วนะครับ วันนี้ดูกราฟิกสิครับ อันนี้อยู่ที่สเปคมือถือของแต่ละท่านเลยนะครับ ว่าจะได้กราฟิกทรงกราฟิกสวยหรือเปล่านะครับนะ นี่เกมนี้เห็นเขาบอกว่ามีในส่วนของตัว co-op ด้วยนะครับ ที่สามารถเล่นกับเพื่อนได้เนาะ คือมันเจอผู้เล่นอื่นในเกมอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวลองไปแตะที่รายชื่อเขาได้หรือเปล่า เฮ้ย แตะที่ตัวละครเขาไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยนะครับ อันนี้อยู่ในเมืองเนาะ ส่วนวิธีการเล่นนะครับ มันจะมีตัว quest หลักๆอยู่ที่ NPC คนนี้นะครับ ให้มาพูดคุยกับเขานะครับ เนี่ยกดรูปมงกุฎก็ได้ นะ แล้วทีนี้มันจะมี quest แยกย่อยนะครับ ที่จะให้เราไปทำในส่วนของตัวภารกิจนั่นเองนะครับ อย่างเช่น อันนี้ผมทำไปแล้วเมื่อกี้ก่อนหน้านี้นะครับ ที่จัดการ อันนี้เป็น quest แรกนะครับ เก็บในส่วนของเบอร์รี่เนาะ อันนี้จะเป็น quest เมื่อกี้ต้นคลิปวิดีโอนะครับ อันนี้ถึง quest ที่3นะครับ เราเลือก quest ก็คือดูนะครับ ด้านขวาล่างอ่ะ ถ้ามันมีปุ่มให้เริ่ม quest นะครับ แล้วก็รอเวลาถอยหลังตัวนี้นะครับ ประมาณ 10 วิ มันจะ teleport เราไปที่ตัว map เลยนะครับ จุดหนึ่งที่ผมไม่ชอบนะครับ ตัว map อ่ะ เวลาเราเดินต่อกันนะครับ มันจะมีการโหลดฉากนะ มันไม่ได้ต่อเนื่องนะ อย่างเช่นตัวแผนที่ด้านขวาบนนะครับ เห็นปะสมมติว่าผมอยู่ตรงนี้นะ แล้วจะเดินไปตรงนี้นะครับ มันจะมีการ loading นิดนึงนะครับ โหลดฉากตรงนี้ ส่วนตัวรู้สึกไม่ค่อย โอเคเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าอาจจะเป็นเพราะว่าถ้าสมมติว่าโหลดทั้ง map เยอะๆครับ สเปคมือถือน่าจะต้องใช้สเปคสูงเลยนะครับ นี่โอเคในนี้เราสามารถทำอะไรได้บ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นการต่อสู้กับพวกเหล่า monster ต่างๆ นั่นเองท่านผู้ชม ต้องดู quest ด้วยนะ ว่า quest เราทำอะไรนะครับ บางที อาจจะมีการตัดไม้ทำลายป่าอะไรแบบนี้นะครับ เราก็ ต้องตัดไม้แบบนี้ นี่ มีการตัดไม้เนาะฟาร์มทรัพยากรนั่นเองท่านผู้ชม อันนี้จะพาไปดูในส่วนของบรรยากาศตัว map แล้วก็บรรยากาศตัว gameplay นะครับ อย่างเช่นการรับ quest ก็แนะนำไปแล้วนะครับ เบื้องต้นเนาะในส่วนของภารกิจตัวนี้ผมก็ต้องมาหาแร่ให้เจอนะครับว่าเป็นแร่อันไหนนะครับ อันนี้ก็ตีไปหลายก้อนแล้วก็ยังไม่ drop ในส่วนของตัวแร่นี่ drop แล้ว drop แล้ว เดี๋ยวผมรวบรวมแร่ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพากลับไปในเมืองเนาะ อันนี้นะครับเรารวบรวมแร่เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ มันจะมีระบบขึ้นกลางจอหรือบางทีเราสามารถกดด้านขวา บริเวณตรงนี้ได้นะครับ ก็คือกดออกไปเลยนะครับ ระบบจะทำการ warp เรากลับไปที่ตัว map นั่นเองนะครับ ก็คือตัวหมู่บ้านเนาะแล้วก็จะสรุปนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนะครับ ในการลงไปฟาร์มในส่วนของทรัพยากร ประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีการเล่นแบบคร่าวๆนั่นเองนะครับนะพอจะเห็นในส่วนของตัวบรรยากาศแล้วนะครับนะโอเคครับผมกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับนะเรากลับมาที่หมู่บ้านเนาะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของระบบเกมต่างๆกันดีกว่านะครับให้กดด้านซ้ายมือนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของพวก status ตัวละครต่างๆนะครับ อันที่ 2 มีอะไรก็เกี่ยวกับการ ใส่พวกอาวุธต่างๆนะครับ คือณตอนนี้มันยังเล่นไปไม่ไกลไง มันต้องเล่นไปเรื่อยๆนะครับ เล่นตาม quest ไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบ การ craft พวกอุปกรณ์ พวกเครื่องมือช่างอะไรแบบนี้นะครับ มีการจับแมลงนะครับ นี่ มีไข่ด้วยเหรอ มีพวก potion ต่างๆ ที่เราสามารถ craft ได้นะครับ คือเมนูมันมีเยอะนะ แต่มันต้องเล่นไปอีกไกลอะครับ ถึงมันจะปลดล็อกเนาะ ก่อนจะจากกันไปนะครับ เดี๋ยวพาไปแนะนำวิธีการตั้งค่ากราฟิกนิดนึงนะครับ ไปที่ด้านขวาบนนะครับ มีในส่วนของฟันเฟืองอยู่ตรงนี้ แล้วก็ให้เลื่อนมาเมนูที่2นะครับ ขวาสุดคือกราฟิกที่สูงสุดนะครับ อันนี้จะเป็นกราฟิกแบบต่ำนะ เดี๋ยวลองดูนะครับ เนี่ยภาพมันจะออกแตกๆนิดนึงนะครับ สังเกตด้วยตาเปล่าบางทีมองแยกแทบไม่ออกนะครับ ว่าไอตัวกราฟิกสูงกับกราฟิกต่ำเนี่ย มันแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ แต่รู้สึกว่าเล่นแล้วมือถือร้อนมากนะครับ ในส่วนของตัว Oppo ที่ผมใช้อยู่นะครับ เอาเป็นว่าวันนี้ก็น่าจะฝากท่านผู้ชมไว้ประมาณนี้แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ